สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เราร้านสมหวังนะครับอยู่กันบริเวณบ่อดิน บ้านบางน้ำเชี่ยวสิงห์บุรีนะครับวันนี้วิทย์ท่อด้วยวิทย์น้ำ ด้วยท่อแรงดันหน้า8ยาว6 เมตรตัวนี้เป็นรุ่นรองท๊อปของเรานะครับหัวดูดเป็นสแตนเลสนะครับ วันนี้ ส่งน้ำขึ้นทางชันนะครับ วันนี้เราส่งน้ำ ขึ้นทางลาดชันความยาวของเนินนี้ประมาณ50 เมตรนะครับ
กัดด้วยกัด กัดด้วย ต้องกัดต้องกัดจับ ไปเลยกัด
เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรคุยกันนะครับ เราร้านสมหวัง
ไปต้องจับปากเลยต้องจับปาก
อยู่ตลาดสามงาม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
กัดกัดดีกว่าไป กัดดีกว่าไป ต้องจับปากต้องจับปากเงี้ยไม่ได้จับปากยกไอ้ตรงนั้น
0817853037
มึงยกที่ปากเขาเลย ต้องอย่างนั้นอย่างนั้นต้องอย่างนั้น อย่างนั้นโอเคเลย แล้วต้องอย่างนั้นนะต้องอย่างนั้น
เราร้านสมหวังนะครับ 0817853037 สินค้าคุณภาพจัดส่งทั่วไทยครับขอบคุณครับ
ว่าครับ